คุณเคยได้ยินเรื่องของหอพักหมายเลขสองศูนย์เก้าไหม หอพักที่ใครก็ตามที่เข้าไปพัก มักจะได้ยินเสียงประหลาด และบางคนก็ไม่เคยได้ออกมาอีกเลย คืนนี้เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือเรื่องราวสยองขวัญของสาวชุดขาวที่หอพัก เรื่องจริงหรือแค่เรื่องเล่ากันนะ คุณต้องตัดสินใจเองแล้ว ฉันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ต้องออกจากหอเก่า เพราะว่าหมดสัญญา พอดีกับที่มีหอพักเปิดใหม่ อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัย ค่าเช่าถูกมากจนฉันตกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ฉันจึงได้รีบจองห้อง สองศูนย์เก้า ทันที วันแรกที่ฉันย้ายเข้าไป ทุกอย่างก็ดูปกติดี เจ้าของห้องเป็นหญิงวัยกลางคนที่ดูใจดีมาก และเธอเน้นย้ำว่าอย่าเปิดประตูระเบียงตอนกลางคืนเด็ดขาด ฉันพยักหน้ารับรู้แต่ไม่ได้สนใจมากนัก คืนแรกฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ มันเงียบมากเกินไป แม้ว่าหอจะมีคนอยู่เยอะ แต่กลับไม่มีเสียงอะไรเลย พอฉันเริ่มง่วงก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกเบาๆ ดังมาจากประตูระเบียง ฉันคิดว่ามันก็เป็นแค่ลมพัด เลยไม่ได้สนใจอะไร แต่แล้วเสียงนั้นก็ยังดังขึ้นต่อเนื่อง ฉันค่อยๆลุกขึ้นไปดูผ่านผ้าม่าน และหัวใจของฉันแทบหยุดเต้น ฉันเห็นร่างของผู้หญิงชุดขาว ยืนอยู่ตรงระเบียง ก้มหน้าจ้องมองมาที่ฉัน ฉันรีบปิดผ้าม่านแล้วกระโจนขึ้นเตียง พยายามบอกกับตัวเองว่าอาจจะแค่ตาฝาดไป หรือบางทีอาจจะเป็นแค่เงาของต้นไม้ที่สะท้อนเข้ามา แต่ทำไมรู้สึกหนาวสั่นแบบนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันพยายามถามเจ้าของหอพักว่าเคยมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่ไหม เธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบแบบเลี่ยงๆว่า อย่าคิดมาก อยู่ไปเดี๋ยวก็คุ้นเอง ฉันไม่เชื่อ ฉันก็เลยไปถามเพื่อนข้างห้องแทน พอเธอได้ยินว่าฉันอยู่ที่ห้อง สองศูนย์เก้า สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที แล้วเธอก็กระซิบว่า เธอไม่เคยได้ยินเหรอ ผู้หญิงที่อยู่ในห้องเมื่อปีก่อน เธอผูกคอตายตรงระเบียง หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง ฉันหันไปมองระเบียงห้องของตัวเอง และฉันก็เห็นรอยเชือกบางๆ ห้อยลงมาจากราวระเบียง คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย ฉันเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นอีก เสียงก๊อกแก๊ก เสียงอะไรบางอย่าง ฉันพยายามเพ่งฟัง แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียง ฮึกฮึก เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงมันดังมาจากระเบียงอีกแล้ว ฉันพยายามหันหลังให้ระเบียง ไม่กล้ามองออกไป แต่เสียงร้องไห้กลับค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าเจ้าของเสียงกำลังเข้ามาใกล้ฉันทีละนิด ฉันหลับตาปี พยายามภาวนาให้มันหายไป จนกระทั่งเสียงเงียบลงไปในที่สุด ฉันคิดว่าเรื่องจบแล้ว แต่พอฉันค่อยๆลืมตาขึ้นมา ฉันเห็นเงาผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ปลายเตียง จ้องมองมาที่ฉันด้วยดวงตาว่างเปล่า ฉันแทบไม่ได้นอนทั้งคืนเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตัดสินใจรื้อข้าวของในห้อง เพื่อหาว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่า แล้วฉันก็ได้เจอสมุดเล่มหนึ่งตกอยู่ใต้เตียง มันเป็นบันทึกของหญิงสาวที่เคยอยู่ในห้องนี้ เธอเขียนเล่าว่าเธอถูกแฟนทิ้ง และโดนเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งจนทนไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจจบชีวิตลงที่ระเบียงห้องนี้ แต่ประโยคสุดท้ายในบันทึกทำให้ฉันขนลุก ฉันไม่ได้อยากอยู่คนเดียว ฉันจะรอให้ใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อนฉัน และฉันไม่ปล่อยให้เขาหนีไปไหน ฉันโยนบันทึกลงพื้น รีบเก็บของและตัดสินใจจะย้ายออกให้เร็วที่สุด แต่ขณะที่ฉันกำลังเก็บกระเป๋า มือถือของฉันก็ดับไปเฉยๆ ไฟในห้องกระพริบและดับลง ก่อนที่ฉันจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู อย่าหนีไปเลยนะ อยู่กับฉันเถอะ ฉันไม่คิดอะไรอีกแล้ว รีบปิดประตูห้องแล้ววิ่งออกไป แต่ประตูกลับเปิดไม่ได้ ฉันพยายามบิดลูกบิดสุดแรง แต่มันก็ล็อกจากด้านในเอง ทั้งที่ฉันไม่ได้ล็อกเลย เสียงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังอยู่ข้างหลังฉันเลย ฉันหลับหูหลับตาทุบประตูสุดแรง เผื่อคนข้างนอกจะได้ยินและมาช่วยพังประตูให้ พอออกมาได้ ฉันร้องไห้แทบเป็นลม เพื่อนพาฉันลงไปข้างล่าง แล้วช่วยบอกเจ้าของหอว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอแค่ถอนหายใจเบาๆและพูดว่า ฉันเตือนเธอแล้วว่าอย่าเปิดประตูระเบียงตอนกลางคืน หลังจากนั้นฉันก็ย้ายออกทันที และไม่เคยย้อนกลับไปที่หอพักนั้นอีกเลย แต่สิ่งสุดท้ายที่ฉันได้ยิน ก่อนที่จะออกจากตึกนั้น ทำให้ฉันฝันร้ายไปหลายเดือน เสียงกระซิบแผ่วเบาจากหน้าต่างห้อง สองศูนย์เก้า เธอหนีไปแล้ว แต่เดี๋ยวจะมีคนใหม่มาอยู่แทน ห้อง สองศูนย์เก้า ยังเปิดให้เช่า และยังมีผู้เช่ารายใหม่เข้าไปอยู่เสมอ พวกเขาอาจไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังรออยู่ในความมืด หากเป็นคุณ คุณจะกล้าเข้าพักในห้องนี้ไหม หากชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในความมืด ราตรีสวัสดิ์ค่ะ